เคยมาเที่ยหนึ่งแล้วสมัยแต่มาใหม่ๆพู้นน่ะ พ่อใหญ่บ่พามาจักเที่ยก็เลยมาเองพู้น มีฮอดรถรางพาเด็กน้อยนั่ง ปัดโธ่ เขาเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะ อันนี้แคมปิ้ง รีสอร์ท อันนี้สำนักงานเขาอันเถาะ โอ้ เบิ่งหมู่นั่นดู ตาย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  บ่ได้มาเห็นจักเที่ยพู้นน่ะ คนหลายเป็นตาหน่าย พาลูกพาเต้ามา มีบ้านอยู่ดีๆ บ่พากันนั่น อยู่มาเช่าอยู่แบบนี้ แล้วก็เอารถมาต่อ เอาอิหยัง เอาเต็นท์มากาง คนหลายหลาย นี่หม่องเด็ก ไอ้เด็กน้อยเล่น กว้างใหญ่ไพศาลอีหลีอะ Restaurang Bika Räksmörgås เบิ่งดู นี่หม่องตีกอล์ฟน้อยของเด็กน้อย พู้นน่ะ พู้น หม่องน้ำอยู่ไกลๆ ทางหน้าพู้น สนามกอล์ฟเด็กน้อย เออ เป็นตามาเว้ย มาสมัยแต่มาใหม่ๆ เมื่อ 20 ปีที่แล้วบ่ได้เป็นจั่งซี้